สวัสดีค่ะ จูจูดี้ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้จูดี้จะพาทุกท่านทำทอดมันข้าวโพดกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีข้าวโพดค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ พริกแกงค่ะ หมูบด ใบมะกรูด ซอสหอยค่ะ ผงปรุงรส เดี๋ยวจูดี้จะหั่นข้าวโพดก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ จูดี้จะเอาหมูลงมาค่ะ เป็นหมูบดนะคะ ตามด้วยพริกแกง ซอสหอยค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ ที่จูดี้ใช้ค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูด เสร็จแล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผสมเข้ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ข้าวโพดที่เตรียมไว้ค่ะ ลงไปเลย ข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปทอดนะคะ จูดี้ลืมใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ จูดี้จะใส่สองฟอง เพราะว่าเยอะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูอร่อยเลิศเลยล่ะค่ะ บ๊ายบาย